ครับผากินกล้วยครับผม
พักก่อน
เฮียละอา สี่เจ็ดสิบ ลุยผากินกล้วย
เจ๊ นอนอยู่บ้านเปิดแอร์ไม่ชอบ
ในวิดีโออะเหมือนไม่ชัน
แค่ตรงนี้เองเดี๋ยวก็สาดมันแล้วต่อไปไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อ อ๋อน้ำมันไม่ลงแล้วเนี่ย
ใส่น้ำมันไม่ลงอะพี่
ดันขึ้นก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
แต่พี่มีไอ้ก๊อกก๊อกข้างบนอีกไม่ใช่เหรอ
มันฝ่อมันฝ่อ
เมื่อกี้น้ำมันมันท่วมไง
ครับพี่
แสดงน้ำมันหมด
ไงครับซุปเปอร์ซีเนี่ย
เปิด
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อาจารย์ยังร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกต้องยกเข้านี่ก่อนยกยกยกเข้าใน
ยกเข้า
ดันได้
ยกเข้าร่องไปก่อนพี่
เอาเอาหินหนุนกัน
เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
ดันได้สามคนสี่คนนะป้าดึงขึ้นไปบนเลย
เอาขึ้นบล็อกก็ได้
พยายามขึ้นไปอีกพยายามสูงอีก
หนึ่งสองสาม
ผม
พยายามพยายามตัวขึ้นไปอีก
หนึ่งสองสาม
โอ้โหหนักชิบหายแล้วว่ะ
มาทำอะไรกันเนี่ยครับ
ไม่ได้สี่ห้าหกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นครับ
สี่ห้าหก
หนึ่งสอง
สี่ห้าหก
โอ้หมุนล้อมาดีกว่า
อ่ะหนูล้อกันไม่เป็นไร
อ่ะ
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
เราปล่อย เราปล่อยพี่ลอยหมดแล้ว
พักก่อนนะเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเดี๋ยวพักก่อน
พักก่อน หนุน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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมุนก็ไม่อยู่ว่ะชันจัด
อืม
เอาหีหนูหน่อยไอ้หีหนูเลย
ลองติดเครื่องใหม่
ไอ้ห่าเอ้ยยังไม่ติดเลย
วิดีโอเหมือนไม่ชัน มีแต่หิน ลึก
ติดละโอ้โห ดึงดึงหน้าผมทั้งหมดครับพี่ เดี๋ยวหมดพี่เดี๋ยวหมดใจเย็น
อยู่หลังเลย
นี่อุตส่าห์ใช้ถังหน้าแล้วเนี่ย
ทางหน้าก็ไม่ลงนะพี่
หนู
ล้มทีเดียวลูกเอ้ย
เออ
ไม่ติด ช่วยกันดันขึ้นไปดีกว่า
เอา
ไปลากเหมือนคนงั้นแหละไป
โอ้โห
เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวพักก่อน
ปลดเกียร์ว่าง
ไกลเลยอะ
ไม่เป็นไรพักก่อน
มีเชือกนะ
อ่ะนอนไปเลยนอนไปเลย
ฮะ
อ่ะนอนไปก่อนก็ได้
พัดเกียร์เกียร์เกียร์
สีง่วงนอนครับ
เอาเอาพี่แขกครับ
อ่ะนอนไปก่อนก็ได้
หนุนแล้วหนุนแล้วหนุนแล้ว
ทิ้งต้องจับไว้เดี๋ยวล้ม
จับไว้
เดี๋ยวนะไม่เป็นไรพี่ ดูเฮ้ย จะสุดอยู่แล้ว
ขามันลอยเมื่อกี้ไม่กล้าขับดูแล้วลอยแน่มันล้มแน่
ใช่ถ้า ถ้าขาลอยไงก็ล้ม
เพราะเสียงเราอย่างไม่ได้ไงดินหาย ขาสั้นอ่ะ
แต่มันขึ้น
เจ๊ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
มันขึ้นง่ายกว่าครั้งที่แล้วแล้วเนี่ยเพราะหน้ามันกว้างแล้ว
เจ๊ปล่อยไปละ
อืม
ปล่อยเลยปล่อยเลยเจ๊เดี๋ยวพักก่อน
ครั้งก่อนหน้ามันแคบพี่ขับลำบาก
ผมว่าฮะกล่องไปแล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
เราขายาวไง
มันจะเสียได้ง่ายอย่างนี้เหรอพี่ยัน
นะ
กล่องผมเอามาสองตัวเนี่ย
อะไรอะ
ต้องเช็คว่าไฟออกไม่ออกงั้นอ่ะ
กล่อง เออ ที่กล่องนี้มันเหมือนมันจะไปไม่ไปเลย
มามางั้นถอดหูเทียนดู
ครับ
อยู่ได้อยู่เนี่ย
ได้อยู่อยู่ฮะปล่อยเลยพี่
เห็นหนึ่งลาน
<laughs>
ดูฮะ
มาทำอะไรกัน
จะสุดแล้วเนี่ยแม่
ห้าคนก็มาได้ครับผม บรรยากาศดีครับวันนี้ไม่มีแดดเลย
ไม่มีแดดไม่มีแดด
ฝนปล่อยๆกำลังเย็นสบาย
เสียงเดียวฝนไม่ตกผมอยากให้ฝนตกเสมอหัวครับ
เรื่องหมง
<laughs> ฝนตกแล้วบันเทิง
ยกมือ
พี่โจพี่แดงพี่โอ เว้ย ปอเบิร์ดไม่มาเป็นไง
มาแล้วนะย้อยแล้วนะ
มาป่านเนี้ยเหรอเบียร์สองกระป๋องไปแล้วล่ะ
ทางขับสนุกไม่มีฝุ่น
ไม่มีฝุ่น มาแจวขึ้นมาเดี๋ยวช่วยกัน
โอ้โห ล่องกลางลงไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้ครับลึกเกิน
ไม่ได้ มันลึก
ติด
ต้องแต่ถ้ารถใหญ่ได้นะผม
รถใหญ่
ได้ไหม
เคยเห็นมันลงกันนะ
รถ สูงสูงได้
ไม่ได้
พวกสามร้อย
ใหญ่รถใหญ่ก็เหนื่อยพี่
หนึ่ง
เจ้าต๋องอะนะ
ขนาดเจ้าต่องยังตึงขนาดต่องยังขึ้นไม่ได้เลยนะ
รถรถต๋องใหญ่แต่ต่ำ ใหญ่แต่ต่ำ
สามร้อยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวงวดหน้าผมเอาแมคโครมาปาดนะ
โอ้ มันทางน้ำเขาอะยังไงมันก็ลง
มาปาดเลยเดี๋ยวผมจะปูกระเบื้องให้เลย
ไอ้น้ำบ่าเรียบไปเลยไง
ปูกระเบื้องโมเสสให้อย่างดีเลยนะพี่อะ
เดี๋ยวที่หลังก็เอารถยนต์มาวิ่งกันแล้วกันเนี้ยเอาเอาเอา
โอ้ยโอ้ย
อ้าว
เอา
อ้าว
อ้าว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 หมวกน็อกหมวกน็อกหมวกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยันเดี๋ยวผมช่วยแป๊บนึง
เอาเอาเอา เดี๋ยวเวลาใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมเปลี่ยนกล่องแป๊บ
เช็คเช็คไฟหัวเทียนก่อนดีกว่าครับพี่
เดี๋ยวปล่อยก่อนก็ได้ปล่อยก่อนก็ได้
เช็คไฟหัวเทียนก่อนดีกว่ามา
เปลี่ยนน้ำมันได้ไหมพี่
ฮะ
หรือไม่ไหล
ไม่ไหลแล้วโอเค
เช็คไฟหัวเทียนก่อนดีกว่าครับพี่
แหมรถมันนอนได้ทุกที่เลยวะ
ไม่เป็นไรปล่อย
แม่น่าจะไปข้างบนได้เนาะหายเหนื่อยเลยเนาะเอียงทำงานลำบาก
ครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวเย็นๆ นี่เนี่ย เนินเนี้ยเหนื่อยสุดแล้ว
เออลองเปลี่ยนกล่องก็ได้เปลี่ยนกล่องง่ายอย่างนี้ก็
เดี๋ยวลองเปลี่ยนกล่องดู เพราะว่าอีเนี้ยมันไว้ใจไม่ได้
ทำท่างอแง
ผมก็เลย ครับ
กล่องอะไรอะพี่
เฮ้ยเฮ้ยต้มทางใหญ่เลย
เวฟร้อยยี่ห้า
อ่าไม่บอกผมผมจะได้ติดมา
เว้ย
ไอ้กล่องร้อยยี่ห้าแท็บไอ้นั้นนะไอ้รุ่นที่ว่าหก
หกขาหกขา
หก ห้าหกสาม
หายยังไม่ทันอะไรเดินเฉยๆจะล่วงแล้วโอ้โห
ของผมก็มีมีสองกล่อง
ไอ้ไม่น่าตรงไหนพี่ไม่น่าที่น่าหล่นโน่นเนาะบนเนาะ
จะจะสุดแล้วพี่
ถึงนี่แล้ว
ลงลงข้างล่างเลยเหรอ
ใช่ล่วง
ผมมาลงข้างล่างอะรถรถพาดอยู่บนเนิน
โอ้โหอินเดียนะ
ไม่ใช่ก็มันว่าวขานว่าวอะพี่
ใช่
เดี๋ยวมีรถใครมานะ
นึกถึงเลยไว้เอาเลยพี่อะเพราะว่าข้างนี้มัน